ไม่ทางหน้าเรียนไม่อยู่ดีสติ
เอ้ามันก็หอดน้ำแล้วเนาะ
เฮ้ยมึงจะมาให้พ่อไหนมันสู้ออกแขนนี่เป็นอย่างรองตัวกันสามเพี้ยนมาเป็นลมถึงแล้วเหรอตี
หายาดมไม่พอ
เอากระบอกเจ้าของก็ลองเพลงเดียวนึง
ฮะ
ก็ลองเพลงเดียวนึงว่าจะบอก มันจะลองเพลงแบบจมแบบจมอีกอยู่ มาจากพี่คนหลายตัวใส่รู้คนได้ห่าว
วางวางสั่นละครับกดีใจครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณไปยังนะครับเพราะเป็นโปรโมชั่นนะครับที่ได้พอกับลูกได้มีโอกาสได้มามวนได้มาจอยกันนะครับ
คนเข้ามาอย่างลืมกันที่ดีเนาะว่าต้องห่วง
ถ้าเยอะมาก โอกาสได้พี่น้องว่าลูกก็ยากพ่อลูกพ่อก็ยากพ่อพอครับวันนี้ก็ ที่สุดแล้วก็คือต้องขอบคุณไปยังเสียยุทธนะลูกเนาะที่เรามีโอกาสได้มาหากันถึงที่สงกรานต์ที่ปีใหม่ที่ผ่านไปนะครับก็ยังเป็นปีใหม่สำหรับเดือนเมษาของเราอยู่นะครับแต่ว่าลูกเต่าก็มีว่าปีเก่าปีใหม่นะครับมีโอกาสย่ำไหนกาสีขอบุญขอคุณนะครับก็ได้คิดว่าที่เฮ็ดได้เฉพาะมือสำคัญนะครับขอให้มีโอกาสนะครับ พ่อมาได้ก็เอาอันนั้นนะครับผม
มีโอกาสมาสมมาพอเป็นเทื่อแรกที่แยกวงออกมาตั้งเป็นของตัวเองในฮอดปีที่เก่า เป็นมือแรกที่ได้มาตั้งเวทีขางพอบ่ได้มาแข่งบ่ได้มาประชันแต่มาอยู่หลังพอมาแอมแปะบารมีของพอท่านบ่มีระเบียบวาทศิลป์กับบ่มีหมอลำใจกระลอยบ่มีบอยศิริชัย ภาพที่ปรากฏต่อสายตาสาธารณชนในมื้อนี้นั่นก็คือบารมีและก็ศักดิ์ศรีของระเบียบวาทศิลป์มื้อนี้มาสมมาพอครับ แล้วก็พาลูกไผ่มา
อ่ะ อ่ะนี่แหละที่ว่ายังกว่าด้วย
อ๋อบ่มีหยังค่ะก็ขอบคุณพ่อที่ให้โอกาสนะคะแล้วก็ ขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรงค่ะแล้วก็อยู่น้ำลูกๆโดนๆไปเลยค่ะพ่อ
ครับครับ
ค่ะลูกนี่ป้าพากับว่าบุ้มเหรอค่ะ
ครับกา สิ่งที่ลูกเฮ็ดลูกทำด้วยความเสมอต้นเสมอปลายและสิ่งเฮ็ดออกมาจากใจนะครับกอ่าเพราะต้องว่าสร้างภาพก็ได้สร้างภาพเพราะว่าถึงว่ามีภาพบ่อยก็เฮ็ดอยู่ตลอดเวลาฉะนั้นบ่อยก็สิบ่มีความเจริญฮอดตัวนี้นะครับผมสิ่งที่เขาเจริญได้ทุกมื้อนี้เพราะว่าความกตัญญูต่อพ่อต่อแม่ต่อครูบาอาจารย์และมีความซื่อสัตย์ต่อพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงพ่อก็ขอให้ลูกเป็นขวัญใจของพี่ของน้องอ่าทั่วประเทศทั่วโลกที่อ่า เบิ้งบ่อยย่ำไหนเบิ้งแอนย่ำไหนกับขอจิตหอดจิตถึงแล้วก็อยากเบิ้งแล้วอยากเบิ้งอีกให้พี่น้องน้ำจ้างจ้างแล้วจ้างอีกผู้ใดมากผู้ใดก็ฉีดยาก็ฉีดยามาแล้วมาอีกเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือหมอที่ดีที่สุดก็คือหมอลำนี่แหละพี่น้อง <laughs> อาขอลูกจะเล่นจะเล่นทั้งสองเด้อเฮ็ดไปเฮ็ดมาลูกเอาออกกันดีแล้วพ่อทุ่ง ที่แรกพ่อทุ่งเรียนซื้อเด้ทุ่งเรียนตอนไล่ตอนไล่กุ้มปิดทุ่งไปทุ่งมาลูกยังไม่ไปมักเขาอีหลีวันนี้
ห้ามฟ้าห้ามฝนห้ามคนเอากันนี่มันห้ามบ่ได้ มันเป็นเรื่องของธรรมชาติที่สำคัญนี่ความมีแห้งมันบ่เคยปานี่ผู้ใดอยู่แล้ว อันพ่อครับ
ครับ
อันก็สิได้กันนี่ลีช่วงแรกปีแรกนี่จูนกันคนที่ปรึกษาเนี่ยก็คือพอเป็นที่ระบายเป็นที่ปรึกษา แต่ว่าสุดท้ายแล้ว ท่านผมหูว่ามันดีปานนี้ผมเอาจะโดนแล้วไหมพ่อ เพราะว่าการนี้เนี่ยนะมันดีปานนี้นี่เอาจะโดนแล้ว
โอ้ยอันเราได้อันเราได้โดนกันที่พวกในแอนอีกละ
เออแมนอยู่
ปรึกษาได้ถือคนจะดอกอีพอแล้วเนี่ยหลาย
พ่อฝากพี่พ่อคอยแท้
ผู้เดียว
มึงส่งเมื่อบ้านกูเริ่มมึง
หลังหลังจากที่ได้บ่อยตัวมาพ่อเรียบร้อยแล้วนะก็สิถือโอกาสลาพ่อ